พลอย ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บริษัทกำหนดต้องดูแลห้าโปรเจกต์ต่อเดือน
ใช่ แกอะทำได้อยู่แล้ว
โอ้ยทำอะทำได้ แต่ที่ฉันไม่พอใจคือตรงไหนรู้ไหม พนักงานเก่าโยนมาให้ฉันอีกสองโปรเจกต์ บอกว่าอยากให้ลองทำ ให้ฉันทำคนเดียวหมดเลยอะ
ใครอ่ะ ม่อนเหรอ
Carry บ้านป้าอย่างวะเดินนำอะฮะ เล่น carry ก็ต้องตามหลังแทงสิ โอ้ย นี่อาร์ต เอ็งจะขยันไปไหนวะ
โอ้พี่ไม่ขยันได้ไงพนักงานใหม่เพื่อนกับพี่พลอยแถมยังขยันอีกผมก็กลัวตกงานนะพี่
จะกลัวทำไมแล้ว เอ็งไม่ตกงานหรอกตราบใดที่บริษัทนี้ยังขาดแคลนพนักงานอยู่เข้าใจปะ
จริงเหรอพี่อย่างนี้ผมก็ไม่ต้องขยันแล้วดิ
แต่ทำงานที่นี่อ่ะเอ็งอย่าขยันมากเกินไปนะรู้เปล่า
ทำไมอะพี่
ก็ถ้าเอ็งขยันงานมันก็จะเสร็จไวพอเสร็จไวเดี๋ยวเขาก็เอางานใหม่มาให้อีก
อ๋อจริงด้วย
เฮ้ยม่อน แกอย่าเอานิสัยแย่ๆของตัวเองมาสอนคนอื่นดิ